ครับก็สวัสดีวันที่ 31 มกราคม 2564 นะครับผม วันนี้ตอนเย็นๆนะครับนะก็จะมีไม้ฟอร์มดีนะครับมาให้ท่านเลือกนะครับ 5 ต้นนะครับผม 5 ต้นนะครับเอามาเทียบให้ดูนะครับกับขวดน้ำนี่นะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้นะครับมาเทียบให้ดูนะครับนี่ขวด 1.5 ลิตรนะครับผม นะฮะก็มาเทียบให้ดูนะครับว่ามันเป็นไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็ฟอร์มดีนะครับผมนะ ก็จะมีให้เลือก 5 กระถางนะครับแล้วก็ แต่ละกระถางนะครับ จะราคาไม่เท่ากันนะครับผมจะมีเท่ากันอยู่ 1 2 แล้วก็ 3 กระถางนะครับส่วน 2 กระถางนี้จะอีกราคาหนึ่งนะครับเป็นไม้ฟอร์มดีนะครับที่ท่าน จะหาได้ยากนะครับจะหาได้ยากแล้วก็มันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับมันจะไม่เหมือนไม้ฟอร์มทั่วไปนะครับเราก็จะคือจะราคาก็จะ up ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมนะก็ไม่ถือว่าแพงนะครับ up ขึ้นมานะครับก็ มาดู B1 เลยนะครับ B1 นี่เป็นเหลืองแสงเทียนนะครับเหลืองแสงเทียนดอกแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ B1 นี่นะครับสวยนะครับเหลืองแสงเทียนเวลาออกดอกมาออกเป็นพุ่มนะครับผมออกเป็นพุ่มจอดอกแล้วนะครับสมบูรณ์นะครับต้นนี้สมบูรณ์นะครับ B1 นี่450รวมส่งนะครับผม450รวมส่งนะครับมา B2 นะครับ B2 นี่ก็คือ เหลืองจันทรานะครับเหลืองจันทราแบบนี้นะครับ เหลืองจันทราแบบนี้นะครับนะ B2 นี่ก็450รวมส่งเหมือนกันนะครับ นะ B2 450รวมส่งเหมือนกันนะครับมา B3 นะครับ B3 นี่นะครับดอกนี่จะออกไปในโทนคล้ายๆกับ ดอกหอมนะครับดอกอะไรนะ ออกไปโทนสีชมพูนะครับผมสวยมากนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ออกดอกให้บานยังไม่ออกดอกบานให้เห็นนะครับนี่นะครับกำลังจ่อดอกอยู่นะครับใบสวยนะครับ B3 นะครับดูนะครับดูทรวดทรงเขาก่อนนะครับ นี่ฮะไล่จากโคนเลยนะครับนี่ฮะ ไล่จากโคนขึ้นไปเลยนะครับนะฮะ เนี่ยจากโคนจนได้ทรงพุ่มแบบนี้นะครับนะฮะคล้ายๆกับ ทรง อะไรนะฮะ ใบช้อนเงินช้อนทองนะครับเนี่ยฮะเป็น ทรงแบบนั้นนะครับสวยนะครับผม B3 นะครับ นะราคา550รวมส่งนะครับไม่ถือว่าแพงนะครับอัพมาจากไซส์พวกนู้นนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นไม้คัดเกรดหน่อยนะครับ นะ550รวมส่งนะครับ B4 เหมือนกันนะครับ B4 นี่ดอกเหมือนกันนะครับดอกเหมือนกันกับ B3 นะครับเนี่ย พุ่มสวยทรงสวยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เพียงแต่แตกต่างกันที่ความสูงนะครับ B3 จะสูงกว่าแต่ B4 โขดจะผายกว่านะครับโขดจะอ้วนกว่านะครับแล้วก็คอจะใหญ่กว่านะครับ B4 นี่ก็550รวมส่งเหมือนกันนะครับฟอร์มสวยนะครับนะ ฟอร์มสวยนะครับ 550 นี่ถ้า เปรียบเทียบกับระยะเวลานี่ก็คือถือว่าคุ้มนะครับนะไม้ต้นนี้นะครับไม่ต่ำกว่าปีนะครับผมนะไม่ต่ำกว่าปีนะครับ นะ มา B5 นะครับผม B5 นี่ก็คือแดงอุดมทรัพย์นะครับ แดงอุดมทรัพย์นี่ ฟอร์มสวยพุ่มสวยเหมือนกันนะครับเสียบ4กิ่งนะครับติด4กิ่งนะครับมันเปรียบเทียบนะครับก็ต้นใหญ่นะครับโคนใหญ่นะครับฝังอยู่ในดินอีกก็ เยอะแยะเลยนะครับ B5 นี่นะครับ450รวมส่งนะครับผม นะก็มีประมาณ นี่แหละครับนะ5ต้นนะครับ5กระถางกระถาง10นิ้วนะครับผม ส่วนต้นนี้นะครับใครจะซื้อก็ลองทักมานะครับต้นนี้นะครับแดงต้นนี้นะครับ ฟอร์มสวยเหมือนกันนะครับ ดูจากรากนะครับ นี่นะครับ ดูจากรากครับ ดูนะครับ รากสวยฟอร์มสวยนะครับ ใครจะซื้อก็ทักมานะครับ นี่นะครับ กิ่งนี้ผมเลาะออกแล้วก็ตกแต่งแล้วนะครับนะฮะ เลาะออกแล้วก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แดงต้นนี้ใครจะซื้อก็ทักมานะครับสวยรากสวยนะครับ ผมให้300รวมส่งนะครับต้นนี้นะครับ300รวมส่งนะครับ นะเพราะว่าไม้แต่ละต้นนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไม้ธรรมดานะครับต้นแบบนี้นะครับถ้าต้นแบบนี้นะครับ เนี่ยแบบนี้ผมขาย150นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรากแบบ มีสไตล์มีลีลาของเขาหน่อยนะครับ มันก็จะอัพขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมนะโอเคนะครับถ้าเป็นไม้สไตล์หน่อยผมก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ นะฮะขอบคุณมากครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับ 098-008-3074 นะครับแต่ถ้าใครเหมาหมดนี่นะครับ เหมาหมดนี่นะครับ ค่าส่งนะครับถ้าเหมาหมดนี่ค่าส่งอาจจะถูกลงนะครับผมลองไลน์มาคุยลองโทรมาคุยกันได้นะครับผมนะค่าส่งนี่อาจจะถูกลงนะครับผม อาจจะราคาอาจจะ ไม่ถึงขนาดนี้นะครับ นะ ลองโทรมานะครับมาคุยกันดูนะครับผม แต่รับรองว่าสวยแน่นอนนะครับผมขอบคุณมากครับจากช่อง Bakh Thong channel เด้อนะครับสวัสดีครับผม